หม้อบูรณฆฏะ ภาษาล้านนาเราจะเรียกว่า หม้อไหดอกหรือหม้อดอก ต้นกำเนิดเป็นลวดลายมงคลที่เป็นหนึ่งในร้อยแปดประการ เป็นมงคลทางพระพุทธศาสนา แต่ว่าต้นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในประเทศอินเดีย มีการใช้ในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ อย่างน้อยเรามีหลักฐานว่า พ.ศ. หกร้อย หรือ สองพัน ปีก่อนที่ผ่านมา มีการปรากฏใช้ลวดลายนี้ ในประเทศอินเดียก็จะพบเจอภาพสลักในแหล่งศาสนสถานเก่าๆ อย่างเช่นสปุสารจี ก็ปรากฏลวดลายบูรณฆฏะเหมือนกัน ลายบูรณฆฏะนี้เป็นภาษาสันสกฤต บูรณะแปลว่าบริสุทธิ์หรือว่าอุดมสมบูรณ์ คตะแปลว่าหม้อหรือหม้อน้ำ ลวดลายนี้เริ่มเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาตามศาสนา แล้วก็ปรากฏหลักฐานว่ามีการใช้ลวดลายนี้ในอาณาจักรทวารวดี ปรากฏลวดลายนี้ในอาณาจักรพุกาม แล้วทางนี้พุกามกับทวารวดี ก็ส่งอิทธิพลให้กับหริกุลชัยมาตามศาสนา จนกระทั่งถึงล้านนาของเรา ในล้านนาลวดลายบูรณฆฏะก็ยังสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่ ก็ยังปรากฏใช้ทั้งแบบลอยตัว ทั้งแบบปูนปั้น รวมไปถึงแบบลายคำ หรือลายจิตรกรรมที่ยังปรากฏตามอุโบสถ วิหาร หรือสถานที่สำคัญ คุ้มหลวงหอคำ หรือบ้านเรือนก็ยังปรากฏใช้เหมือนกัน โดยเฉพาะในส่วนของหำยนต์ที่ติดอยู่ตามห้องนอน บูรณฆฏะจะประกอบไปด้วย หม้อหรือไหบรรจุน้ำให้เต็มปิ่ม แล้วก็จะมีดอกบัว หรือดอกไม้ที่เป็นเถาขึ้นมา แผ่ขึ้นมา สองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญเลย ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ อันแรกเลยคือหม้อหรือว่าไห ตัวนี้ในประเทศอินเดียเชื่อกันว่าเกิดในตั้งแต่สมัยกวนเกษียรสมุทร หรือว่าเทวดายักษ์ทั้งหลายที่เป็นน้ำอมฤต แล้วก็น้ำนั้นจะเต็มปิ่ม ซึ่งตอนหลังก็จะเอาหม้อมาเปรียบเหมือนกัน หม้อน้ำที่ใช้ในพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์เพื่อครองราชย์ต่างๆ หม้อก็จะเป็นตัวแทนของน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำอมฤต และในส่วนของดอกที่เป็นดอกบัว หรือว่าดอกไม้ที่แผ่ขึ้นเป็นเครือหรือเป็นเถา แทนถึงความเจริญงอกงาม หรือการก่อกำเนิด ฉะนั้นความหมายโดยรวมของลวดลายก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ การก่อกำเนิดความเจริญงอกงาม การรุ่งเรือง ในยุคแรกก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดเป็นดอกบัว ความนิยมเป็นดอกบัวที่ขึ้นมาจากหม้อหรือว่าจากไห แต่พอเข้ามาในล้านนาก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นดอกหลากหลายแบบ ไม่ได้จำกัดโดยเฉพาะให้เป็นดอกบัว ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของดอกนอนเครือ หรือว่าเป็นดอกที่มีเครือเถาขึ้นมา ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ บางที่ก็อาจจะปรับเปลี่ยนแจกันให้เป็นรูปแบบทางตะวันตก ก็มีตามยุค ตามสมัยนะครับ บางที่ก็จะเป็นภาพลักษณะแบบจีนเข้ามาก็มี โดยจะจัดองค์ประกอบภาพให้ไม่ได้เท่ากันทั้งสองข้าง คือจะมีลักษณะหนักไปข้างใดข้างหนึ่ง แบบอิทธิพลจีนก็มีโดยเฉพาะ ฉะนั้นหลากหลายรูปแบบ เลย แต่ว่ายังคงลักษณะของความเชื่อดั้งเดิม ที่ว่าเป็นไห เป็นแจกัน หรือเป็นหม้อ ก็จะต้องมีดอกโผล่ขึ้นมา ความเชื่อเกี่ยวกับหม้อไหดอก หรือหม้อบูรณฆฏะ ก็จะเป็นความเชื่อในด้านลวดลายมงคล ฉะนั้นลวดลายเหล่านี้ก็จะติดในส่วนที่สำคัญ ด้านบนเพดานของวิหาร ก็จะเป็นลวดลายมงคล ถ้าพบเจอในตุง เราก็จะตัดเป็นส่วนลวดลายติด แล้วก็ติดในบริเวณโคมก็จะมี หรือในส่วนของหำยนต์ที่เป็นส่วนสำคัญของบ้าน ถือว่าเป็นสถานที่ส่วนตัว แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของในบ้านของในเรือน ก็จะมีลวดลายนี้อยู่ด้วย ฉะนั้นโดยรวมแล้วลวดลายนี้เราก็จะถือเป็นลวดลายมงคล ใช้ในศาสนสถาน คุ้ม หรือบ้านเรือน หรือสิ่งที่สำคัญสำคัญ อย่างโคมและตุง ลวดลายรูปแบบที่เราพบเจอกันในปัจจุบันก็จะมีแบบลอยตัว คือปั้นขึ้นมาหรือหล่อขึ้นมา ให้เป็นรูปไหหรือรูปหม้อ แล้วก็มีดอกโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีบางส่วน ก็พบเจอในรูปแบบ ปูนปั้นที่ประดับตามแท่นแก้ว แท่นพระเจ้า ในวิหารต่างๆ เราก็จะปั้นในรูปแบบหม้อบูรณฆฏะ หรือหม้อไหดอกขึ้นมา รวมไปถึงการตอกลายบนกระดาษ ที่เรานำไปติดบนเวียนฐาน เวียนสถานที่ ติดโคมและติดตุง เอาไปทานกับวัดกับวา เราก็จะพบเจอเป็นการตอกบนกระดาษ หรือที่พบเจอกันมาตั้งแต่นานอดีตเลยเป็นที่นิยม ก็คือการทำเป็นรูปลายคำ ติดตามคอสอง ติดตามเพดานสถานที่สำคัญ ที่เป็นงานภายในก็จะเจอแบบลายคำ ฉะนั้นจะเห็นเป็นหลายรูปแบบ ทั้งแบบลอยตัว นูนต่ำ ไปจนถึงลวดลายบนกระดาษ บนผืนผ้า หรือลวดลายที่ฉลุแล้วติดลงไปบนเป็นลายคำ ปัจจุบันลวดลายหม้อไหดอกหรือหม้อบูรณฆฏะที่เก่าแก่และมีความงามตามแบบ สกุลช่างศิลปะแบบล้านนา ปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่ ที่เป็นอายุประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปี อย่างเช่นที่วิหารจามเทวี วัดปงยางคก ในจังหวัดลำปาง วิหารหลวง วิหารน้ำแต้ม ในวัดพระธาตุลำปางหลวง ในเขตลำปาง ก็จะปรากฏลวดลายเก่าๆ อายุประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปี ให้เห็นอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเชียงใหม่ ก็จะมีหลากหลายที่ ถึงจะไม่เก่าแก่เท่าลำปาง แต่ก็ยังปรากฏลวดลายนี้เช่นกัน เช่น วัดเจดีย์หลวง วิหารหลวงปู่มั่น ก็จะมีลวดลายหม้อไหดอกหรือหม้อบูรณฆฏะให้เห็นอยู่ หรือลวดลายหม้อไหดอกที่เป็นปูนนั้น เป็นรูปนูนต่ำอยู่ในวัดปราสาทก็จะมีอยู่ในเชียงใหม่ ยังมีให้เห็นหลากหลายที่เลย แต่ว่าเป็นลวดลายที่แทรกอยู่ในตามลายมงคลอื่นๆ ไม่ว่าดอกกากอก ดอกนอนเครือ ลายม่อม หรือลายอื่นๆ ก็จะปรากฏผสมผสานกันไป ฉะนั้นแล้วลวดลายในล้านนาก็จะเป็นลวดลายที่ใกล้ตัวเราได้จากธรรมชาติ ลายดอก ลายเครือเถาวัลย์ต่างๆ ได้จากลวดลายที่อยู่ในความเชื่อ ในคัมภีร์ ในธรรม ก็เอาออกมาใช้ แม้กระทั่งลวดลายในจินตนาการ เป็นสัตว์หิมพานต์ต่างๆ และในความเชื่อสายเหล่านี้ นอกจากใจความหลักเป็นพุทธบูชา เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลวดลายเหล่านี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ สื่อถึงการปกปักรักษา การคุ้มครอง เป็นหัวใจสำคัญของลวดลายของคนล้านนา